มหาวิทยาลัยสยามจัดงานสหกิจศึกษาประจำปีการศึกษา 2555 ซึ่งในปีนี้เป็นการจับมือร่วมกับบริษัทชั้นนำที่เข้าร่วมโครงการสหกิจศึกษา โดยให้การฝึกประสบการณ์กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสยาม ให้ก้าวสู่อาชีพที่มั่นคงในอนาคตค่ะ งานนี้ได้รับเกียรติจากดร.วิจิตร ศรีสะอ้าน และดร.พรชัยมงคลวนิช อธิการบดีมหาวิทยาลัยสยาม ร่วมเป็นประธานในงานสหกิจครั้งนี้ค่ะ
มหาวิทยาลัยสยาม พร้อมด้วยผู้ชุมนุมณที่นี้ใคร่ขอกราบขอบพระคุณ ท่านนายกสมาคมสหกิจศึกษาไทยเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธาน เปิดงานวันสหกิจศึกษาของมหาวิทยาลัยสยาม ประจำปีการศึกษา 2554 ในวันนี้ มหาวิทยาลัยสยามได้กำหนดนโยบายในการจัดการศึกษา โดยการนำระบบสหกิจศึกษามาเป็นกลไกสำคัญ ในการจัดหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆ เพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีความสมบูรณ์ มีศักยภาพ และสมรรถนะที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ หรือตลาดแรงงาน
ผมมีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านอธิการบดีในฐานะที่เป็นผู้นำคนสำคัญคนหนึ่ง ของการบุกเบิกสหกิจศึกษาในประเทศไทย และที่มหาวิทยาลัยสยาม ได้กำหนดนโยบาย เรื่องของนวัตกรรมสหกิจศึกษาไทย ก้าวไกลสู่ประชาคมโลก
ขอทบทวนนิดหนึ่งก่อนที่จะมารวมกันเป็นเศรษฐกิจเนี่ยเรารวมจริงๆแล้วมันเกิดจากซีโต้แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจ10แห่งใน Southeast Asia เนี่ยรวมเพราะกลัวคอมมิวนิสต์สมัยเดิมเพราะนั้นเป็นความมั่นคงเสาแรกคือความมั่นคงก่อนและหลังจากนั้นก็เป็นเสาวัฒนธรรมเพราะรวมกันง่ายวัฒนธรรมไปมาหาสู่ทางด้านศาสนาทางด้านอะไรแล้วถึงมารวมเศรษฐกิจ การรวมเศรษฐกิจอันนี้แหละครับมันมีผลประโยชน์เกิดขึ้นเพราะนั้นก็ไม่ง่าย แต่ว่าก็ท้าทายในปีอีก3ปีเศษเนี่ยประมาณเนี้ยก็จะมี 4-5 อย่างเนี่ยจะเกิดขึ้น
โดยวัตถุประสงค์ของระบบเนี่ยครับเราต้องการให้ตรงนี้เป็น information นะครับที่เป็น resource sharing นะครับที่ให้นะครับทั้งนักศึกษาเองนะครับมหาวิทยาลัยเอง หน่วยงานสหกิจศึกษาเองนะครับอาจารย์ที่ปรึกษาเองรวมถึงพี่เลี้ยงนะครับ supervisor นะครับ ได้ใช้แหล่งข้อมูลตรงนี้นะครับในการที่จะติดต่อสื่อสารกันในการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับทำให้ทุกๆฝ่ายนะครับได้ประโยชน์โดยการที่ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
สำหรับงานในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยสยามได้ร่วมลงนามความร่วมมือกับบริษัทชั้นนำต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าไปฝึกประสบการณ์ และจบออกมาสามารถประกอบอาชีพที่เรียนมาอย่างมั่นคงค่ะ
ใน MOU ก็คงจะเป็นความร่วมมือกันทั้งในเรื่องของการนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการสหกิจทั้งการพัฒนาวิชาการร่วมกันนะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์ ศาสตราพิชาญท่านได้พูด ไกรฤทธิ์ท่านได้พูดไว้ในเรื่องของการวิจัยและการพัฒนา อันนี้ก็คงจะเป็นอีก ความริเริ่มหนึ่งที่เราจะทำร่วมกันกับทางสถานประกอบการนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลให้กับสถานประกอบการอีก 15 บริษัทในด้านต่างๆ รวมไปถึงพี่เลี้ยงที่ฝึกสอนในช่วงฝึกประสบการณ์ให้กับนักศึกษาอีกด้วยค่ะ ในอีก 3 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทางมหาวิทยาลัยสยามได้มีการพัฒนาสหกิจศึกษา เพื่อให้นักศึกษาได้มีการเตรียมพร้อมสู่การทำงานในโลกเศรษฐกิจอาเซียน เราไปถามที่มาและการพัฒนาในครั้งนี้กันค่ะ
ในความสำคัญของการจัดการในครั้งนี้ก็คือว่า ทางมหาวิทยาลัยสยามนั้นเราถือว่าสหกิจศึกษาเป็นหนึ่งใน3เสาหลักของมหาวิทยาลัยนะครับ เราก็มีความประสงค์ที่จะพัฒนาการจัดการสหกิจศึกษาเนี่ยให้มีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับ และรองรับ การเปิดเสรีทางด้านอาเซียนนะครับ เราจึงได้มีการประชุมกันระหว่างผู้ประกอบการนะครับ นักศึกษาคณาจารย์นะครับ เพื่อหาทางในการพัฒนาสหกิจศึกษาให้ดียิ่งขึ้น และในปีนี้นั้นเราก็มีการให้รางวัลสถานประกอบการดีเด่นนะครับ แล้วก็ลงนามกับสถานประกอบการชั้นนำที่ร่วมในโครงการสหกิจศึกษาเพิ่มขึ้นอีก 15 สถานประกอบการด้วยครับ มหาวิทยาลัยมีความมั่นใจนะครับ ว่านักศึกษาทุกคนที่ได้รับรางวัลนั้นเนี่ยมีความพร้อมนะครับที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็น ทรัพยากรบุคคลที่มีค่าในองค์กรต่างๆของภูมิภาคของเราครับ